โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นในส่วนของ True Money Wallet ที่ผมใช้รับเงินนะครับ การถอนเงินนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทหักค่าธรรมเนียมแล้วจะเหลืออยู่ที่ เก้าสิบหก บาทนะครับ เก้าสิบหก บาทนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ในส่วนของแอป
Okay.
Buzzbreak นะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการถอนเงินเข้า True Money Wallet นะครับสำหรับแอปนี้ยังถอนได้นะครับซึ่งผมก็ได้ทำการถอนอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็มีการถอนเข้าธนาคารด้วยแต่วันนี้จะถอนในเรื่องของ True Money Wallet นะครับสำหรับใครที่ยังเล่นแอปนี้อยู่นะครับก็ดูก่อนก็ได้ส่วนใครรู้แล้วก็ปิดคลิปไปได้เลยสำหรับผู้ใช้งานใหม่นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Play Store หรือว่ากดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมแอปนี้ยังถอนเงินได้อยู่นะครับในส่วนของ True Money Wallet นะครับเมื่อเราเข้าแอปมาแล้วนะครับผมให้เราสังเกตตรงนี้เลยอ่าเข้ามาแล้วสังเกตได้เลยนะครับมันเขียนไว้ว่ารับเงินหนึ่งร้อยสิบ บาทง่ายๆเพียงแค่ต้องเชิญเพื่อนห้าคนและคุณสามารถรับเงินหนึ่งร้อยสิบ บาทได้อย่างง่ายดายนะครับกดเข้าไปที่คำว่าเชิญเพื่อนนะครับเมื่อเรากดมาแล้วเราก็รอสักครู่นะครับผมอ่าตรงนี้มันก็จะขึ้นในส่วนของหน้ากิจกรรมขึ้นมานะครับตอนนี้เนี่ยกิจกรรมมันอยู่ที่รางวัลนะครับอ่าผมรีเฟรชไปอยู่นะครับนี่ฮะให้เราดูตรงนี้นะครับรางวัลหลังจากการเชิญสำเร็จแต่ละครั้งเนี่ยเราจะได้รับยี่สิบสองบาทสำหรับใครที่ไม่เก่งการเชิญเพื่อนเนี่ยก็ปิดคลิปไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่ทำการเชิญหรือว่าโพสต์ตามกลุ่มงานออนไลน์ต่างๆนะครับก็มาดูตรงนี้ได้นะครับสำหรับใครที่เชิญแอปนี้นะครับจะมียอดเงินขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับผมมียอดเงินสดอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับตรงนี้เนี่ยจะถอนเข้าในส่วนของ True Money Wallet เท่านั้นนะครับเรามาดูในส่วนของวิธีการรับรางวัลนะครับวิธีการรับรางวัลมีอยู่สามขั้นตอนง่ายๆนะครับผมอันที่หนึ่งนะครับหกบาทนะครับเมื่อเพื่อนใหม่ของคุณนะครับผมป้อนรหัสเชิญหรือว่ากรอกรหัสเชิญของเราเนี่ยแล้วทำการอ่านข่าวสามครั้งนะครับเราก็จะได้รับเงินรางวัลทันทีหกบาทนะครับผมข้อที่สองนะครับเจ็ดบาทเมื่อเพื่อนใหม่ของเรานะครับใช้งานแอป Buzzbreak นะครับผมติดต่อกันสามวันนะครับและทำการอ่านข่าวห้าข่าวต่อวันนะครับเราจะได้รับเงินทันทีเจ็ดบาทนะครับข้อที่สามก็คือเก้าบาทนะครับเมื่อเพื่อนใหม่ของเรานะครับใช้งานแอปนะครับติดต่อกันสิบวันและทำการอ่านข่าวห้าข่าวต่อวันคุณจะได้รับรางวัลทันทีเก้าบาทนะครับถ้าเพื่อนของเรานะครับที่เราเชิญไปหรือว่ากรอกรหัสโค้ดของเราไปเนี่ยทำครบทั้งสามข้อเราก็จะได้รับยี่สิบสองบาททันทีนะครับตรงนี้เนี่ยเชิญเพื่อนได้ไม่จำกัดเลยนะครับถ้าหากว่าคุณขยันมากคุณก็จะได้รับเยอะจากการชวนเพื่อนนะครับถ้าหากว่าเพื่อนของเราเชิญไปแล้วเขาไม่ทำภารกิจตามที่แอปมันกำหนดไว้เราก็จะไม่ได้รับเงินในส่วนของหัวข้อภารกิจนั้นไป นะครับ ตรงนี้เนี่ยถอนเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำนะครับ นี่เลยกดไปที่คำว่าถอนเงินนะครับ เมื่อเรากดมาแล้วนะครับผม ให้เราดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขีดให้นะ นี่ คุณสามารถถอนเงินสดออกทันทีได้ หลังจากที่คุณมียอดเงินถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ สำหรับใครที่ถอนครั้งแรกนะ กรุณาอ่านด้วยนะครับผม กรุณาอ่านด้วยนะครับ ดูด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวผมขีดสีแดงไว้ให้ ขอแสดงความยินดีนะครับ โปรดส่งอีเมลถึงเรานะครับ ที่ support at buzzbreak dot new นะครับ ตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่ถอนเงินครั้งแรกนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้เราทำการแคปรูป แคปรูปตรงหน้านี้นะครับผม แล้วเราก็ส่งไปที่อีเมลตามนี้เลยนะครับ บอกว่าต้องการที่จะถอนเงินในส่วนของกิจกรรมการชวนเพื่อนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท จากนั้นเนี่ยก็ให้เราแนบในส่วนของเบอร์ True Money Wallet ลงไปด้วยนะครับ กรุณาเขียนข้อความภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าหากเขียนภาษาไทยไปแล้วนะครับ ผม ไม่แน่ใจว่าเขาจะอ่านออกหรือเปล่านะครับ ส่งไปนะครับผม แล้วเราก็รอนะครับ อ่า ถ้าเขามีอีเมลตอบกลับมานะครับ เราก็รอนะครับว่าเงินเนี่ยจะเข้าภายในกี่วันนะครับ ทางแอปเนี่ยเขาได้แจ้งไว้นะครับผม เงิน ออกจะใช้เวลา สามถึงห้า วันทำการนะครับผม มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่งร้อย เอ้ย ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไม่ใช่ หนึ่งร้อย นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าธรรมเนียมนะครับ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หักค่าธรรมเนียมไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือกี่บาทนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ สำหรับใครที่ส่งเมลไปครั้งแรกแล้วนะครับ เราไม่ต้องส่งอีกครั้งนะครับผม เมื่อเวลาเราจะถอนเงินนะครับ เมื่อเวลาเราจะถอนครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่เนี่ย ก็ให้เราเข้ามาปุ๊บ เรากดคำสั่งถอนเลย กดไปแล้วเราก็กากบาทออกแค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆ ผมก็เข้ามากดเรื่อยๆนะครับผม เมื่อเงินมันเข้าบัญชีนะครับ เข้ามากดนะครับ กดออกไปนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของ เงินที่เข้า True Money Wallet ในส่วนของการถอนเงินตรงนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นในส่วนของ True Money Wallet ที่ผมใช้รับเงินนะครับ การถอนเงินนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หักค่าธรรมเนียมแล้วจะเหลืออยู่ที่ เก้าสิบหก บาทนะครับ เก้าสิบหก บาทนะครับผม อ่า ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งร้อย แปดสิบเก้าจุดเก้าเก้า สตางค์นะครับ ถามว่าแอปนี้ Buzzbreak นะครับ จ่ายเงินจริงไหม จ่ายเงินจริงนะครับ ดูที่ข้อความด้านล่างนะครับผม นี่ฮะ ชื่อแอปชัดเจนนะครับ เห็นกันนะ เดี๋ยวผมซูมให้อีกทีแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะทำการยืนยันว่าแอปมันยังจ่ายอยู่นะครับ ครั้งล่าสุดที่ผมได้รับเงินนะครับ ก็คือเวลา ตรงนี้นะครับ สิบหก ศูนย์หก สองศูนย์ นะครับ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาที นะครับจำนวน เก้าสิบหก บาทนะครับ ชื่อผู้ส่งนะครับ ก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ก็จ่ายเงินจริงนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับผมว่าแอปนี้ยังจ่ายเงินอยู่นะครับสำหรับใครที่ยังเล่นอยู่ หรือว่ายังไม่ได้เล่นเนี่ย ก็แล้วแต่ว่าคุณจะเล่นหรือว่าไม่เล่นแค่นั้นเองนะครับสำหรับใครที่อยากมีเงินเข้า True Money Wallet ก็ลองไปทำดูนะครับ ขยันเชิญเพื่อนนิดนึงนะครับ คุณจะได้ถอนเงินไวขึ้นนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับ ผมได้สอนวิธีการใช้งานไปหลายครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบไว้ให้ใต้คลิปนี้ไปดูกันได้ในส่วนของวิธีการใช้งานนะครับ วันนี้ก็ต้องฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ กดไลค์ กดติดตามช่องนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ